สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมา รีวิวนะครับการลุ้นรางวัลนะครับ Surface Pro เจ็ด นะครับผมจากบัตร Esso Smile Club นะครับผม Esso Thailand นะครับตอนนี้ก็สามมีจัดโปรโมชั่นประจำเดือนตุลานะครับ แจก Surface Pro เจ็ด นะครับผมจาก Esso Smile นะครับก็ขั้นแรกนะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็ไปสมัครบัตรนะครับ ผูกผูกบัญชีกับใน ไลน์ Official นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็เข้ามาในเมนู ไลน์ นะครับของอ่า Esso Smile นะครับ หลังจากนั้นก็มันจะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดไปที่ สิบ แต้มอ่าสิบ คะแนนลุ้นอ่าแลกลุ้นนะครับ Surface Pro เจ็ด นะครับ รอสักครู่ครับ หลังจากนั้นก็จะบอกว่าจำนวนเราจะแลกกี่สิทธิ์นะครับจำนวน สิบ สิทธิ์ก็ใช้ สิบ คะแนนนะครับอ่าเฮียจะแลกหนึ่งสิทธิ์ให้ดูนะครับกดไปที่ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ ยืนยันการแลกคะแนน สิบ คะแนนเพื่อใช้ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นรางของรางวัลเพื่อลุ้นผลของรางวัลแต่ละเดือนจะประกาศผ่านไลน์ในเดือนถัดไปก็กดยืนยันนะครับ โอเคครับ คุณใช้ สิบ แต้มนะครับแลกสิทธิ์ลุ้นรางวัลจำนวน หนึ่ง สิทธิ์กรุณาติดต่อติดตามผลการจับรางวัลได้ที่ ไลน์ Esso เอ่อ Thailand นะครับเดือนต่อไปนะครับ แค่นี้นะก็เราก็ได้ลุ้นใช้ หนึ่ง สิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับ ส่วนใครจะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกลับหน้าหลักกันเลยนะครับผม กดออกครับ เดี๋ยวเราไปดูที่โน้ตกันด้านบนนะครับ ว่ามีใครประกาศอะไรผลหรือยังนะครับผม อันนี้จะบอกราคาสินค้านะครับ ใครใช้บัตร บัตรเครดิตอะไรอย่างนี้ก็จะได้ส่วนลดอะไรต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะก็แจก นะครับ เติม เจ็ดร้อย บาทได้น้ำดื่มฟรีหนึ่งขวดนะครับ ยังไม่ได้ประกาศเนาะโอเคครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ วันนี้อย่าลืมไปแลกกันนะครับสำหรับใครที่มีบัตร Esso Smile นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันอยู่แล้วนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมเอาแต้มมาแลกอ ของรางวัลกันนะครับผม ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ